สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
Yamaha Paseo Talent Show ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับผมนะแนะนำตัวกันสักหน่อยฮะ
ชื่อมิซาค่ะ
มิซา
ชื่อปอนครับ
ปอนมิซาสองคนนี้คุณผู้ชมงงใช่ไหมฮะว่ามาทำอะไรกันสอบถามเขาเลยดีกว่า
ปอนมิสา
วันนี้มาทำอะไรกันฮะ
มาเดินเล่นไม่ใช่
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่แล้ว
มาเล่น
มาทำ
ค่ะ
ดนตรีครับมาเล่นดนตรี
เล่นดนตรี
ครับ
นะใครเล่นใครร้องฮะ
เอ่อมิซาร้องผมเล่นครับเล่นกีตาร์
อ่ะ อ๋อเล่นกีตาร์
ครับ
อะคูสติกวันนี้มาในเวอร์ชันอะคูสติกนะฮะคุณปอนเล่นกีตาร์วันนี้จะมาโชว์ในเพลงอะไรฮะ
อะคูสติกใช่
เพลงชื่อเพลงดาวค่ะเกือบลืมชื่อเพลงมาแล้ว
เพลงดาวนะฮะ
ดาวค่ะ
ครับ
นะแล้วจะไปผ่อน
ดาว
เพลงดาว
เมื่อไหร่ฮะ
อ๋อ
โอ้ยงงเลย
โอ้
คนละดาวนะโอเคเพลงดาวนะฮะอ่ะ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งเล่นหนึ่งร้องเอาใจช่วยกับสองคนมิซาและปอนนะครับพร้อมหรือยังฮะ
ครับ ไม่พร้อมครับกลับบ้าน
พอแล้วค่ะ เอ้า
เดี๋ยวเพิ่งกลับพร้อมแล้วนะฮะถ้าพร้อมขอเชิญสองทั้งสองท่านเข้าสู่
พร้อมครับพร้อมพร้อม
Yamaha Paseo Talent Show พบกับกรรมการได้เลยครับ
ครับ
ค่ะ
สู้ๆนะฮะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ หากว่าคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฟังฉันที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที หากว่าตัวเขามีใจให้ฉันจริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่งเป็นจริงเรื่อยไป และต่อจากวันนี้เขามีแต่ฉันในหัวใจ จึงอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกกับฉันให้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน และบอกหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน มันจะเป็นอย่างไร เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ก็มิซากับปอน
ปอน
โอเค จริงๆแล้วลุคแรกที่เราเห็นนี่นึกถึงคลิปใน YouTube ทันที <laughs> เหมือนที่เขาทำ cover กัน
อ๋อ
นี่ทำเลยป่ะ
ทำ
<laughs> ลุคคือใช่มากนะคะ โอเค เอ่ออย่างแรกเลย นี่อาจจะ อะไรที่สนใจอะเราสนใจคู่นี้มากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
มันจะไปในทิศทางที่ดีได้แน่ๆเลยถ้าแบบอีกนิดนึง คือ จะชมปอนก่อนว่าตอน verse แรกอะมีเล่นคอร์ดผิดใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่เนียนมาก คือชม เพราะว่าแบบเรามองปุ๊บแต่ปอนไม่กระตุกปอนแบบ <coughs> ต่อเนี่ยนะทำให้คนไม่รู้สึก แต่คือพอดีเราเราได้ยินมันก็ผิดคอร์ดแต่ว่า
อ๋อได้ยินด้วย
แต่ว่าแต่ว่าเนียนมากคือชมชมดีดีดี แล้วก็ปอนจะดู relax มาก
อืม
แต่มิซาเก่งมากเลยอะแต่ว่า
เขินตื่นเต้น
เก่งแบบเก่งอะ
ค่ะ
นะเก่งนิดนึงแต่ว่า ถ้า relax อีกนิดนึงอะ
ค่ะ
จะมันจะแบบดีอะพอดีแล้วคนนี้เขาดู chill แล้วนะแต่ว่าคนนี้ยังเก่งนิดนึง
ใช่ ตื่นเต้น
นะอันนี้คือเรื่องหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะจะบอกคือ dynamic ในการร้องของมิซาค่ะ มันค่อนข้างที่จะเป๊ะเกินไป เป๊ะเกินไปหมายความว่าแบบสมมุติเฉยๆนะท่อนไหนดี หากว่าตัวเขา มีใจให้ฉัน จริงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราร้องแบบหากว่าตัวเขา มีใจให้ฉัน จริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่งให้มันแบบว่ามี
คือตอนแรกก็เตรียมมาแต่ว่าพอถึงจริงๆแล้วมันเก่ง
อย่างนี้นิดนึงนะ
เกรง
มากเลย
เออถ้าเรา relax ใช่ไหมแล้วเราลองดูทุกอย่างแบบว่าจาก
ค่ะตื่นเต้น
feel แบบเพราะฉันเพิ่งบอกรักไปหรือทุกอย่างเนี้ย
ได้
มันก็จะไปกันแบบว่าฟินคู่นี้มากเลยนะจะฟินมากก็เลยแบบอยากให้ลองไปแค่ตรงนี้มาถ้าถ้าเราไม่เก่งทุกอย่างมันจะ perfect เลยวันนี้เขา chill รออยู่แล้ว
ตื่นเต้นคำเดียว
ตื่นเต้นคำเดียว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นคำเดียว
เออแต่ว่าดีดีดีชอบนะตื่นเต้นกับคู่นี้มากไม่รู้ทำไม
ค่ะ
<laughs> แบบเออนะคะขอบคุณนะคะ
เออคือคือเดินเข้ามาผมรู้สึกประทับใจมากลุคดูดีมากแล้วก็แล้วเสียงเสียงก็น่ารักน่ารักมาก intro ก็อืม ฟินมากเสียง intro ที่ออกมา
ขอบคุณครับ
ลูกเล่นกีตาร์ใช้สนุกมากนะครับ เออ ผม ลองลองเข้าไป ใกล้ๆกันหน่อยครับ
เป็นคู่จิ้นหรือเปล่า
เออ คือ
มีจับเข้าไปนั่งใกล้ๆกัน
คือผม ผมผมว่าถ้าเกิดใกล้ๆกันแล้ว ensemble น่าจะง่ายขึ้นสำหรับคนเล่นกีตาร์ครับ
อืม
ครับเมื่อกี้หลังๆเริ่มแบบเฮ้ยเฮ้ยตัว ชื่ออะไร เริ่มตัวมิซาเริ่มจะมองไปทางอื่นแล้วผมอยากให้แบบ
ชอบตัวหมุน
ให้
ไม่ไม่หันละ
อยู่อยู่ใกล้ใกล้ๆให้มันอินอินกันหน่อย
ช่วงช่วง peak ช่วง peak เริ่มละ
ใช่ครับ
ช่วงเปลี่ยนคีย์เริ่มอืม
แล้วก็ผมว่า ปอนเขาปอนปอนปอนเขาพร้อมที่จะแบบ support เราเต็มที่อยู่แล้วเราถ้าเกิดเราตื่นเต้นอะไรขึ้นมาเนี่ยเรามองมองเขาหน่อยเราเขาน่าจะช่วยได้เยอะมากเลยผมว่าเขาเจ๋งมาก
ไม่บอกครับ
เออ อะไรนะ เอาถ้าเกิดเอาเนื้อมาผม ผมว่า เว้นวรรคหายใจอาจจะสมัยใหม่เกินไปหน่อยผมไม่ค่อยชิน อย่างเช่นอะไรนะ อ่านไม่ออกอ่ะ
อันไหนอาจารย์
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป พรุ่งนี้เรื่องของเราอะไรเงี้ย น่าจะ
พรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป พรุ่งนี้เรื่องของเรามากกว่ามันไม่น่าไม่น่าจะหายใจก่อนพรุ่งนี้อะไรเงี้ยผมว่าหายใจหลายๆผมเฮ้ยมันสมัยใหม่ไปหรือเปล่านะเดี๋ยวผมตามไม่ทันนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีอีกอันหนึ่งอ่ะไม่ ไม่ไม่มีแล้วดีกว่าเอาบอกที่เดียวเลยครับ โอเคครับโอเคครับ ก็ผมว่าน่ารักมากครับผมจะไปลองไปตามหาใน YouTube กันดู
ตามมา
น่าจะเจ๋งครับ
มีชื่อวงไหมฮะ ใน YouTube
ยังไม่มี
ยังไม่มีครับแต่ว่าเร็วๆนี้น่าจะตั้ง
อ๋อ
แล้วใน YouTube ต้อง
ครับ
อืม
search ว่าอะไร
ให้ให้ search ชื่ออะไร
อืม
อืม นั่นไง
อ้าวตายแล้ว
คือตอนนี้เป็นลงใน channel ส่วนตัวก่อนแล้วเดี๋ยวอีกเร็วๆนี้จะทำ
อ๋อ
channel ของวง
อื
ครับ
มก็คือมีสองคน
ต้องรอไปครับ
ดูโอไปอืม
แล้วตอนนี้คือผมจะหาผมหาเจอปะ
เออเจอครับ
เออจะหายังไง อืม
ต้อง search ว่า Two Tone Band
ชูโทนได้
อ๋อสรุปคือ
เป็นชื่อวงของผมวงเก่า
อ๋อ
ใช่ <laughs>
อืม โอเคครับก็ คอมเมนต์นิดนึงแล้วกันเพราะว่าอ่าอีกแล้ว
ทั้งสองคน
อ่ะทั้งสองคนนะทั้งสองท่านก็คอมเมนต์ไปเกือบเกือบจะหมดแล้วนะฮะแต่ก็ อ่าติงอ่าน้อง มิซ่ามิซ่า
มิสามิสา
มิซ่ามิซามิซ่า มิซานะฮะก็ เสียงเสียงเพราะครับแต่ก็มันจะมีท่อนหนึ่งอ่ะท่อนที่มันพีกอ่ะเปลี่ยนคีย์
ใช่ใช่อยากจะกลับไปร้องใหม่
มันจะใช่ไหมมันรู้สึกตัวเองเลย
ค่ะ
มันไม่ถึงใช่ไหม
มันไม่ไหวแล้วมันตื่นเต้นแล้วมันก็ไปเลย
หายใจไม่ทันด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืมแล้วก็
ใช่
กีตาร์กีตาร์ผมชอบนะฮะคือมันตรงคือมันไม่ไม่มีหน่วงจังหวะหรืออะไรเลยก็ ตรงแต่ว่าผมขอ ติงนิดนึง คือ ประสานอ่ะถ้าถ้า ถ้าปอนใส่ประสานมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยอ่ะมันก็จะมันจะทำให้เพลงดูน่าฟังมากกว่านี้ใช่มันประสานช้าไปเนาะ
มันดูแบบอยู่ดีๆก็มา
เอออยู่ดีเหมือนตั้งใจแบบมากเกินไปเออใช่
อยู่ดีๆก็จะมาท่อนเนี้ยจะมาท่อนเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่มันแบบอยู่ดีแบบเหมือนเหมือนตั้งใจว่ามันต้องมาท่อนนี้แต่ว่าจริงๆประสานเสียงเนี่ยมันมันมาแล้วแต่ใช่ แล้วมันจะทำให้เพลงน่าฟังมากกว่านี้ ครับผมแล้วก็อ่าเรื่องภาษาเรื่องแบบ ระวังพวกคำ คำควบกล้ำรอเรือรอลิงอะไรอย่างนี้ ครับผมเป็นภาษาไทยเนาะอ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็คำเดียวเลยครับตื่นเต้นนั่นแหละ
ครับคุณผู้ชมครับทั้งสองท่านก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว น้องปอนกับมิสาเป็นไงฮะเพิ่งบอกรักไปแล้วเป็นไงบ้างฮะตอนนี้
โอ้โหตื่นเต้นมากเป็นไงล่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เป็นไงวันนี้เราคิดว่าเราทำเต็มที่ยังฮะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเต็มที่อะครับ อ่า
สุดๆแล้วนะ
สุดๆแหละ
แต่ถ้ามีโอกาส
ใช่แต่ถ้าไม่ตื่นเต้นอาจจะได้ดีกว่านี้
ค่ะ ใช
อ่
นิดนึง
่
ค
า
ใช่
รับ
นะฮะแล้วเป็นไงการกรรมการคอมเมนต์ยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็กรรมการก็เน้นเรื่องความตื่นเต้นค่ะแล้วก็
อ่า
ความตื่นเต้นเป็น
จ้ะ
แล้วก็เรื่องเนี้ยเรื่องหลักๆเลยครับ
หลักเลย ใช่
<laughs> เรื่องหลังๆฮะ
เป็นหลักๆเลยตื่นเต้นใช่
คราวหน้าอย่าลืมนะประสานกันนะมองหน้ากันด้วยนะ
โอ้
อ่า ครับ
ค่ะ
<laughs> ปอนเขาน่ารักอยู่
โอ้
นะ <laughs> นะฮะยังไงก็เอาใจช่วยให้สองท่านให้ลุ้นได้รางวัลนะครับ
ครับ
นะหวังว่าได้ที่เท่าไหร่ถามนิดนึงกระซิบถามหน่อย
ค่ะ โอ้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะอ่ะ
ที่หนึ่งเลย ที่หนึ่งเลย
อันที่
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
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 เลย
ที่หนึ่งนะอ่ะอันที่หนึ่งหรือเปล่าวันนี้ต้องรอลุ้นนะครับเอาใจช่วยสองท่านปอนมิสาครับขอบคุณครับ
เลย
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ